สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดรางหมันนะครับ ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วันนี้พามาเที่ยวชมสถาปัตยกรรมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ตอนนี้โอ้โหแดดตอนแดดเที่ยงนะครับ ตอนนี้ แดดเที่ยง สวยงามมาก
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัดรางหมัน
วิหารอายุยืน ดูข้างนอกก่อนไหม
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัดรางหมัน
นะ ไปเข้าข้างในเข้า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 ข้างในก็ได้ เนี่ยครับผม โอ้นี่
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัดรางหมัน
พญานาคนะครับ เยอะแยะเลย สวยงามนะครับ นี่ไงร่มฝั่งนี้ เดี๋ยวหาที่ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัดรางหมัน
สวยงามนะครับ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัด
นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืนวัดรางหมัน
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน เข้าด้านไหน เข้าด้านนี้ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรูปนะครับ สวยงาม
ตั้งแต่ที่ เดินทางถึงในเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาที ก็
นี่นะครับ อ่า
เอาสีเขียว
วิหารอายุยืนนะครับนี่พระประธานก็สวยนะครับ ให้ขึ้นไปแปะทองได้นะครับ สวยงามนะครับ ปิดทอง ทองอารามเลยนะครับ นี่คือ ทองอาราม ครับ พระปรางอุ้มบาท ครับเดี๋ยวจะให้ดูสถาปัตยกรรมนะครับ บริเวณฝาผนัง สวยงามนะครับผม แสดงว่าเราขึ้นด้านนู้นได้ใช่ไหม
อะไรนะ
นู่น
เขาเพิ่งสร้างเขาไม่
เห็นเห็นเห็นคนเดินอยู่ปะ เดี๋ยวเราพาไปชมพระอุโบสถอีกหลังนะครับผม
น่าจะกำลังสร้างแหละแต่ยังไม่เสร็จ
เรา ไปชมกันครับ นี่แต่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ขึ้นได้ขึ้นได้
ชมชั้นบนอ๋อ
อ่า เนี่ยครับสวยงามนะครับเนี่ย
อืมสวยจริง
สวยงามนะครับอลังการมากเลยนะครับ โอ้โห นี่สวยนะฮะสวย วันนี้พามา ขอพรนะครับผมท่านใดที่ ดูอยู่ก็สามารถ ที่จะอนุโมทนาบุญด้วยได้นะครับ อธิษฐานจิต ได้เลยนะครับผม ข้างในก็วิจิตรสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดถวายสังฆทานนะครับผม สำหรับญาติโยมนักท่องเที่ยวที่มา จะทำการ ถวายสังฆทาน ก็จะมีจุดบริการนะครับ ตัวนี้เป็น จุดตั้งวางองค์พระประธานนะครับแล้วก็ หลวงปู่นะครับผม สวยงามนะครับ ตรงนี้ร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ก็ ทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับ เสริมดวงชะตาชีวิต ตามความเชื่อความศรัทธาของ แต่ละบุคคลนะครับ นี่ก็จะมีบาตร ร้อยแปดลูกนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม ด้านบนก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็เปิดให้ญาติโยมสาธุชนเข้ามาสักการะได้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ สวยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ